โฆษณา
ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้านด็อกบักช็อปบริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Robux Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้าและยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง map เอ่อ Stand Upright นั่นเองนะครับผมที่หลายๆท่านเนี่ยเอ่อพูดกันนักกันหนานะครับว่าวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยจะเปิดนะครับผมซึ่งอันนี้พี่ถ้าพี่ดูแบบดูแรงๆ หรือดูหงุดหงิดหรือดูอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะพี่ลองไปหาข้อมูลมาพอสมควรนะครับผมซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็พิมพ์กันมาแบบเนี้ยนะครับอืมจะได้เปิดอ่ะพี่ยี่สิบหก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 อันนี้ยี่สิบสี่ครับเนี่ยยี่สิบหกยี่สิบหกอ่ะยี่สิบหกอันนี้ยี่สิบห้าอ่ะซึ่งหลายท่านเนี่ยทักมาหาพี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วหลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่ามันเป็น Stand Upright นะ จริงๆมันคือแบบนี้ครับผมนี่อืมซึ่งต้องบอกก่อนใน map เนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันเจ๊งไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือปิดตัวไปแล้วนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ามันเกือบ Stand มันคือเกือบ Stand Upright ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็แค่มีการเปลี่ยน skill มีการเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แก้บงแก้ bug อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งมันก็ดูค่อนข้างดีครับ และดูค่อนข้างจะเป็นไปได้มากกว่า Stand Upright ของแท้ที่เราแบบล้อเล่นกันนะครับผม ซึ่งในปัจจุบันนะครับ หลายท่านก็ยังคิดว่ามันน่าจะเปิดในที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ พี่ขอพูดก่อนก็คือมันไม่เปิดแล้วครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเกมนะครับ หรือทางพี่ไม่รู้นะว่าใช่เจ้าของเกมไหมเขาได้ประกาศออกมานะครับว่ามันมันพังนะครับหรือมันหายไปแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราอ้างอิงจากตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นช่อง Official นะครับเมื่อก่อนนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้เป็น Official นะครับของทางเกมนะครับผมซึ่งหนึ่งเดือนล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดออกมาเนี่ยเขาก็ได้ทำการโพสต์แบบสวัสดีครับอะไรประมาณนี้นะครับเออเขาเป็น develop ของ map แบบนี้แหละเออซึ่งมันก็พูดอะไรค่อนข้างมากมายนะครับ ซึ่งพี่ขอเออตัดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวพี่อ่านข้อความนี้นะครับพี่เอ่อไปให้น้องนะครับในดิสเนี่ยช่วยแปลนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกก่อนก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรขนาดนั้นเนาะเขาก็พิมพ์มาพี่เขาอ่านตามนี้เลยนะครับก็คือเอ่ออะไรเนี่ย base page นะครับพังนะครับแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปแก้ไขหรืออัปเดตเกมได้นะครับ สิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดห้าเดือนเนี่ยได้หายไปกับตาแล้วนะครับผมก็คือเขาบอกนะครับว่าไอ้เกมก่อนหน้านี้ที่หลายๆท่านเนี่ยบอกว่า ยี่สิบหกเนี่ยจะเปิดเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไม่สามารถแก้ไขหรือทำอะไรได้แล้วนะครับ ก็คือพังแล้วนั่นเองนะครับผมฮะและเขานะครับก็บอกอีกนะครับว่าใน Discord ของเขาเนี่ยหรือ Discord เกมเนี้ยนะครับโดนทัวร์ลงนะครับเออเขาก็เลยเอ่อทำการนะครับ ปิด Discord นะครับผมทิ้งไปนะครับผมซึ่งพี่ไม่แน่ใจนะว่าปิด Discord หรือบินนะครับผมอันนี้มีสองอย่างนะเอออันนี้พี่ไม่รู้นะครับผมอ่ะแล้วเขานะครับก็เลยทำการเปิดเออไอ้ map เนี่ยนะครับ แบบเก่านะครับให้เอ่อท่านคนที่อยากจะเล่นเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับซึ่งมันก็แน่นอนครับ สิ่งที่มันยังทำไม่เสร็จนะครับมันเข้าไปเล่นยังไงมันก็เล่นไม่ได้นะครับผมเข้าไปมันก็แบบบั๊กเต็มไปหมดนะครับผม เขาก็เลยตัดสินใจนะครับผมอ่าอันนี้เท่าที่เข้าใจนะก็คือเขาตัดสินใจนะครับผมอืม ก็เลยทำการย้ายนะครับผมตัวเองนะครับจาก จุดๆนั้นนะครับก็คือไปทำเกมใหม่นะครับก็เป็นเกมแนวกับโจโจ้เนี่ยนะครับผมซึ่งก็มีแรงบันดาลใจนะครับอ่า map Your Bizarre Adventure เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ map Stand Upright เนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเขาก็ใช้ Develop เนี่ยจาก Stand Upright แล้วก็ map Table Standing Upright เนี่ย เข้ามาช่วยทำด้วยนั่นเองนะเท่าที่พี่เข้าใจนะก็คือชื่อเกมของ Stand Upright ที่โดน cancel ไปเพราะบรรทัดแรกก็คือพังนั่นแหละก็คือแบบ ไอ้ Table Stand Standing Upright นะที่บินไปก็นั่นแหละพอพังนะครับผมและเห็นว่าเกมใหม่ของเขาเนี่ยมีผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับซึ่งน้องก็จะเห็น Discord ตรงนี้เนาะเออของเขานะครับผมอ่ะซึ่งแน่นอนครับพี่ก็ไม่ได้กะจะอำมหิตอะไรขนาดนั้นพี่ก็จะพาไปดู Discord ของทางเอ่อทางเกมเขานิดนึงอันนี้ก็จะเป็น Discord ที่พี่คุยกับน้องเขาแบบให้แปลให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวต้องขอบคุณน้องตันตันด้วยนะครับผมอ่ะนี่เข้าดิสของเขานะครับอ่ะนี่ของเขานะครับก็ต้องพูดก่อนนะว่าก็มีอัปเดตพอสมควรนะครับผมแม้ว่าอาจจะไม่ได้อัพทีตลอดนะครับแบบอาทิตย์หนึ่งอัพผลอาทิตย์หนึ่งอัพผลอะไรให้เห็นกันบ้างนะครับซึ่งเราก็มาเปิดให้ดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันเป็นหน้าตายังไงกันบ้างนะครับว่าน่าเล่นไหมนะครับอืมซึ่งนี่ อันนี้นะครับก็จะเป็นบอสนะครับไอโจทาโร่จับแล้วก็ smash เรารัวๆครับปั๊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 บนะครับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ดูค่อนข้างสวยนะตาการตานะครับแต่พี่ยังไม่รู้นะว่าระบบเกมเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะเป็นแบบอืมอย่างเงี้ยดู อ่ะ ก็คือถ้าเขาทำอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกคือแบบไม่ได้อ้างอิงจาก Stand Upright โดยตรงแต่แบบว่าเออมีแรงบันดาลใจจาก Stand Upright พี่คิดว่าเขาก็ไม่น่าโดนทัวร์ลงนะ <laughs> อันนี้นะครับในความรู้สึกพี่นะแต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าเขามี develop จาก Stand Upright มาด้วยอ่ะเขาก็คาดหวังครับว่า map เขาจะดีนะแต่แต่สุดท้ายก็แน่นอนครับมันก็ไม่รอดนะครับผม อ่ะ ซึ่งเนี่ยก็โอเคอยู่นะมันก็เหมือน Stand Upright ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ แม้ว่าหน้าต่างเอ่อ ยู ไอ จะเหมือนเป๊ะๆเลยก็ <laughs> อ่ะก็เนี่ยครับ มีสกง skill ปามีดอ่ะนี่ปามีดมีเลขนะครับอ่ะประมาณเนี้ยนะครับผมนี่มี cooldown ขวามือไม่รู้คนดูเห็นหรือเปล่านะเอออ่ะแล้วเดี๋ยวมีอีกอันนึงอันนี้ค่อนข้างเอ้ยดูดีนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตอันนี้ map นะครับอืม อาจจะเห็นไม่ทั่วนะเพราะว่าพี่แคปจอลำบากว่ะเอออ่ะเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่ะ นี่ อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นไออะไรนะ Star Platinum โอ วี เอ ป่ะเออก็ก็สวยดีนะครับ มีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นะเออ ก็ก็ทำดีอะ หวังว่าจะเปิดเร็วๆนี้แล้วกันฮะอ่าแล้วก็มีนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นหน้าต่างเอ่อ up stat นะ ถ้าไม่จำไม่ผิด อันนี้ นี่อ่านี่เห็นไหมปุ๊บอ่าหน้าต่าง up stat นะครับ อืม ก็ก็โอเคอ่ะอืม จึ๊บจึ๊บอ่าปามีดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะในปัจจุบันนะครับแม่งมีแบบที่แบบ เอ ยู ที นะครับ เอ่ออะไรอีกอะโยบิศาสตร์ อะไรอีกอันหนึ่งนะที่มันมาใหม่อ่ะพี่ไม่ได้เล่นนะครับ อะไร Project Star หรืออะไรเนี่ยเออนั่นแหละคือเฮ้ยถ้านายยังได้แค่นี้นี่ก็น่าจะ น่าจะไม่รอดนะ เออแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงครับถ้าระบบต่อสู้เขาดีนะก็ น่าจะไปได้ได้ค่อนข้างไกลนะครับก็ รอดูระบบต่อสู้เขานะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็แค่แบบเหมือนเพิ่งเริ่มทำไม่กี่เดือนอ่ะมันก็ต้องแน่นอนอยู่ครับมันก็ประมาณนี้ซึ่งอ่ะพี่ก็ขอจบเกี่ยวกับเรื่องวันที่ยี่สิบหกนะครับมันไม่มาแน่นอนนะครับผมอ่ะแต่ถ้ามันมานะก็เออก็ก็ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเออมันมาได้ไงวะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาต่อของ Stand Upright แท้ๆกันหน่อยดีกว่านะครับที่เป็น Discord Stand Upright นะซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้พวกเนี้ยคือไปช่วยอันนั้นทำด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าดูจากเนี่ยดูดิมันก็เหมือนกันนะอันนี้คือ Discord Stand Upright แท้ๆเลยนะเนี่ยอันนี้นะครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขายังทำ Stand Upright ต่อไหมนะครับ แต่ก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับผมอ่ะเนี่ย ซึ่งพี่รู้อยู่แค่คนเดียวครับก็คือคนนี้นะครับผมเป็น Develop Stand Upright บนๆนะครับก็คือคนทำนั่นแหละบนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าของเกมอีกคนหนึ่งนะเท่าที่พี่รู้นะครับก็จะมีคนนี้แหละเออซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเอ่อ พวกทำภาพหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะพวกโมเดลอ่ะเอออันนี้ก็ดูดิ ก็โอเค เออถ้ามันมีการอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดอ่ะพี่ก็โอเคนะแต่หลังๆมาก็เริ่มแบบเดือนนึงแม่งมาอยู่อันสองอันเนี่ยหลังๆมามันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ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 เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ไม่อยากให้เองคาดหวังกับแบบ Stand Upright นะครับ พี่หวังว่าพวกเองไปเล่นเกมอื่นน่าจะดีกว่านะพี่ก็ผันตัวไปเล่นแบบเอ่อ Anime Fighter ซึ่งตอนนี้ Anime Fighter ก็ปิดครับพี่ก็นั่นแหละ <laughs> พี่ก็อยู่ในสภาพเดียวกันกับพวกเองตอนเนี้ยคือไม่มีเกมเล่นนะครับและแบบแบบนี้นะครับที่พี่เห็นนะครับมันก็เหมือน Stand Upright มากๆเลยนั่นก็คือ Stand Up นะครับผมซึ่งแบบเนี้ยค่อนข้างเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนพอสมควรและเล่นได้นะครับพี่พูดได้คำหนึ่งว่าเล่นได้นะครับผมอืม คือเดี๋ยวพี่จะ test ดูนะซึ่งเกมเนี่ยปิดเสียงไม่ได้เว้ยพี่พี่แบบโอ้เสียดายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็จะมีแบบพวกโลกากา arrow drop ตามพื้นนะครับผมอ่าและก็มี stat เนี่ยเห็นไหมนี่อ่าถ้าเป็น Star Platinum มีนิสัยอะไรมีเลือดบวก damage เท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่โอเคเลยครับนี่มันคือ Stand Upright ดีๆที่เป็นเวอร์ชันย่อนะครับแล้วก็จะมีพูดอะไรเงี้ย อ่ะนี่ก็คลิกซ้ายนะครับอ่าต่อยจึ๊บจึ๊บอ่ามันจะดูง่ายๆหน่อยนะซึ่งมันระบบต่อสู้เขายังเทียบกับ Stand Upright ไม่ได้เนาะแต่แต่เรื่องโมดงเรื่องโมเดลเนี่ยเออก็โอเคอะสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test ให้ดูดีกว่าอ่ะ skill E ครับผมเป็นไงจบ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 เหมือนป่ะเหมือน Stand Upright ป่ะเฮ้ยเหมือนนะแต่คือมันจะมี bug เห็นไหมเวลาต่อยแล้วมอนแม่งแบบ <laughs> กระจุยกระจายในหลอดเดียวกันอ่ะอ่ะนี่เดี๋ยวดู skill R นะครับต่อยแล้วล้มเนี่ยจึ๊บเห็นไหมล้มเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาเห็นไหมเออ skill T อืมอ่า E ครับผมอ่ะเล่นได้ครับแต่ปัญหาก็คือเอ่อ skill หรือว่าเวลากดเนี่ยจะมี delay นิดนึงซึ่งมันไม่ได้กดปุ๊บแล้ว run เลยนะครับกดปุ๊บแล้วต่อยเลยมันไม่ใช่ครับเวลากดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอ่ะไม่รู้ว่าคนดูได้ยินเสียงคีย์บอร์ดพี่ปะ อ้าวมันไม่ติดวะ เนี่ยเห็นมันเมาส์เมาส์พี่นะอ่ะกดสามที่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ <laughs> พี่ต้องกดรัวๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้มันต่อยให้ครบสามทีนะเออมันจะมีปัญหาเรื่องแค่เนี้ยแหละนะครับถ้าน้องไม่ได้ซีเรียสตรงเนี้ยนะครับเล่นได้ครับแล้ว พี วี พี ได้ด้วยนะครับแต่ พี วี พี นี่อาจจะต้องนี่นิดนึงนะตัวละครไหนโกงมันก็คือโกงจริงนะครับผม แล้วก็อ่ามีเอ่อเขาเรียกไงรับ quest ทำ quest นะครับแล้วก็มีอ่าร้านเปลี่ยน stand นะครับอยู่ตรงนี้นะก็คือที่เก็บ stand อ่ะมีแค่ตรงนี้แหละที่เหลือก็จะเป็นจุด drop โลกกงโลกกาแอร์ลง arrow สมงสมุดนะครับแล้วก็จะมีบอสนะครับนู่นบอสอยู่นู่นนะครับแล้วก็จะมีทักอยู่ตรงนี้นะครับก็ฆ่าได้ของหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะเพราะพี่ก็ยังไม่เคยฆ่า ก็เป็นประมาณเนี้ยแหละนะครับผมเผื่อหลายท่านแบบรู้สึกเบื่อไม่มีเกมอยากจะเล่นและอยากจะมาใช้ชีวิตเสี่ยงโชคกับแบบ Stand แบบนี้ก็ได้นะครับส่วนตัวพี่ก็ลองปัก arrow นะครับหา stand ดีๆนะครับผมก็ ไม่มาเลยนะอืมออกค่อนข้างยากนะครับผมเออซึ่งพี่ไม่รู้ว่านะว่ามันขายได้หรือเปล่านะก็ต้องรอดูในอนาคตแต่คนเล่นเนี่ยน้อยนะครับหลักสิบหลักร้อยประมาณนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าพูดถึงแบบ Stand Upright นะครับผมที่ยี่สิบหกนี้ น่าจะไม่มานะอืมถ้ามานี่ก็พี่ก็จะแปลกใจมากเลย <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็มีแนะนำแบบใหม่นะก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบายครับ